อย่าเพิ่งปลูกยางนาถ้ายังไม่เห็นคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งปลูกยางนาถ้ายังไม่เห็นคลิปนี้นะคะ ที่นี่สวนผกาแก้ว อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ เราปลูกป่ามาสี่ปีแล้วนะคะ จะมีต้นยางนาประมาณ สองร้อย ต้น ทุกต้นที่เราปลูกจะมีแขนงโตขึ้นมาพร้อมกับต้นไม้หลักกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเลยค่ะ เราทำการตัดแต่งเรื่อยๆ จนต้นยางนานั้นโตจนเราตัดไม่ถึง แล้วค่อยปล่อยตามธรรมชาติค่ะ และสิ่งที่สวนผกาแก้วต้องเผชิญอยู่ประจำก็คือ หนอน แมลง และวัชพืชจำพวกเครือค่ะ บอกเลยว่าเป็นที่ท้อใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ แต่เราก็ค่อยๆผ่านมาได้ ต้นไหนไม่รอดเราก็ปลูกซ่อมเรื่อยมา จนถึงตอนนี้เราก็ยังต้องปลูกซ่อมอยู่นะคะ ประคบประหงมยิ่งกว่าเด็กเลยล่ะค่ะ ย้ำว่าที่นี่คือสวนผกาแก้วนะคะ สวนอื่นอาจจะแตกต่างกันออกไปตามสภาพและพื้นที่ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสวนผกาแก้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ